กับลักษณะของแอตแลนติสที่อธิบายไว้ ที่สำคัญกว่านั้น ซาฮาราไม่ได้เป็นทะเลทรายมาตลอด มันกลายเป็นทะเลทรายเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีก่อน นักวิจัยพบหลักฐานของแม่น้ำสายใหญ่ที่เรียกว่าทามันราซิตที่สามารถหล่อเลี้ยงชุมชนได้ แม่น้ำสายนี้ไหลไปทางโครงสร้างเรแคทซึ่งสอดคล้องกับคำอธิบายของเพลโต ทะเลทรานซาฮาราไหลผ่านทะเลทรายซาฮาราเมื่อ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปีก่อน มันถูกกล่าวว่าทำลายแอตแลนติสเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน อาจเนื่องมาจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเกิดจากการสิ้นสุดของยุคน้ำแข็ง ภาพ World View ของ นาซา แสดงรูปแบบที่สอดคล้องกับทฤษฎีนี้ วงแหวนศูนย์กลางเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของวิวัฒนาการของโลกตลอดหลายล้านปี พวกมันถูกสร้างขึ้นจากการกัดเซาะของชั้นหินที่มีความยืดหยุ่น ทำให้เกิดแนวสันเขาและทางน้ำที่ดูน่ากลัว ยอดเขาตรงกลางมีความสูง สี่พัน เมตร บริเวณตรงกลางมีการกัดเซาะครั้งใหญ่ เผยให้เห็นโครงสร้างทรงกลมที่มียอดยกสูงขึ้น ดวงตาแห่งซาฮาราต่างจากหลุมอุกกาบาต เพราะมันมีความสมดุลและความสมมาตรอันน่าทึ่ง บางคนบอกว่ามันเป็นหินยกตัวที่ถูกกัดเซาะด้วยลมและน้ำ หลายคนคิดว่ามันเป็นชั้นหินคดโค้งโบราณที่ถูกกัดเซาะจนเห็นตรงกลาง และยังมีทฤษฎีเกลือเรอาพีที่บอกว่าการลอยตัวของเกลือทำให้เกิดความงามนี้ การหาอายุได้พิสูจน์แล้วว่ามันก่อตัวขึ้นเมื่อ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดถึงสองร้อยสิบสอง ล้านปีก่อน บวกลบประมาณ หนึ่ง ล้านปี เครื่องมือโบราณกระจัดกระจายอยู่รอบๆวงแหวนรอบนอกของโครงสร้างใกล้กับก้นแม่น้ำ เครื่องมือหินเก่าแก่บางชิ้นถูกพบเห็นในบริเวณเดียวกัน และถึงแม้จะมีการค้นพบหอกจากยุคหินใหม่ แต่ก็ยังไม่มีร่องรอยมากมายที่แสดงว่าผู้คนอยู่อาศัยที่นั่นในสมัยนั้น ดูเหมือนพื้นที่นี้จะถูกใช้สำหรับกิจกรรมระยะสั้น เช่นการล่าสัตว์และการทำเครื่องมือ ยังมีความลึกลับอื่นๆที่หลอกหลอนโลกของเรา ปริศนาอย่างหนึ่งอยู่ในประเทศนอร์เวย์ ปรากฏการณ์เฮสเดเลนที่แปลกประหลาด หรือที่รู้จักกันในชื่อ Valley of Light ทำให้นักวิทยาศาสตร์สับสน หุบเขาแห่งนี้มีความกว้าง สิบหก กิโลเมตร ค่อนข้างโดดเดี่ยว แต่มีกล่องสีน้ำเงินประหลาดๆตั้งอยู่บนไหล่เขา พร้อมด้วยอุปกรณ์กล้องสแกนหุบเขา เรื่องราวที่น่าสับสนนี้เริ่มต้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือเฮสเดเลนมีลูกไฟที่ลุกไหม้ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำหลายครั้ง จนทำให้ผู้ที่เห็นเหตุการณ์รู้สึกกลัว นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ แต่มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ชาวบ้านที่หวาดกลัวบอกว่าได้เห็นปรากฏการณ์เรืองแสงที่ไม่สามารถอธิบายได้เหล่านี้ ซึ่งบางส่วนเกิดขึ้นใกล้บ้านของพวกเขา ความไม่สบายใจลุกลามอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงจุดพีคมีคนเห็นประมาณ ยี่สิบ ครั้งทุกสัปดาห์ ปรากฏการณ์นี้แพร่กระจายไปในหนังสือพิมพ์ นิตยสาร และสื่อต่างๆทั่วโลก ไม่นานผู้คนก็พากันไปที่หุบเขา โดยหวังว่าจะได้เห็นแสงไฟ ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบสี่ ผู้เชี่ยวชาญได้เข้าไปศึกษาด้วยเครื่องมือที่ซับซ้อน เช่นแมกนีโตมิเตอร์ เรดิโอมิเตอร์ และโอมิเตอร์อื่นๆ สิ่งที่พวกเขาพบคือเหตุการณ์ประหลาด แสงสว่างที่ท้าทายคำอธิบาย บางอันเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ในขณะที่บางอันเคลื่อนที่บนท้องฟ้าด้วยความเร็วถึง สามหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้คนพยายามอธิบายแสงเหล่านี้ เช่น เครื่องบิน การสะท้อนระยะไกล บอลสายฟ้า ดาวเทียม ดาวเคราะห์ อุกกาบาต แต่ความเร็วและการเต้นของแสงเหล่านี้ไม่เข้ากับทฤษฎีทั้งหมด เรากำลังไปที่สถานที่ลึกลับอีกแห่งอย่างช้าๆ นี่เป็นทะเลสาบใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดในทะเลสาบที่รู้จัก หกร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งของทวีปแอนตาร์กติกา มันซ่อนรูปแบบชีวิตที่เราไม่รู้จักได้อย่างง่ายดาย ทะเลสาบนี้อยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกตะวันออก ดำลงไปใต้น้ำแข็งประมาณ สี่ กิโลเมตร และคุณจะเห็นทะเลสาบวอสต็อก ซึ่งอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ห้าร้อย เมตร ทะเลสาบนี้ยาว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และกว้าง ห้าสิบ กิโลเมตร ในจุดที่กว้างที่สุด ด้วยความลึกเฉลี่ย สามร้อยสี่สิบ เมตร ทำให้ที่นี่ใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลกในแง่ของปริมาตร มันเหมือนเป็นเมืองใต้น้ำที่มีเสาสูงตระหง่านและแอ่งน้ำลึก มันถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อย่างไรก็ตาม มันรอการค้นพบอยู่ที่นั่นมานานกว่า สองพัน ปีแล้ว และมีความลับโบราณมากมาย ในปี สองพันสิบสอง นักวิทยาศาสตร์เจาะน้ำแข็ง ทำให้เกิดแกนน้ำแข็งที่ยาวที่สุดขึ้น พวกเขาเจาะน้ำแข็งไปจนถึงผิวทะเลสาบ ปี สองพันสิบสาม เกิดเหตุการณ์พลิกผันอย่างไม่คาดคิด เมื่อน้ำที่สงบปะทุขึ้นมาระหว่างการสกัดแกนน้ำแข็ง ผสมกับของเหลวจากการขุด จากนั้นพวกเขาได้ตัวอย่างน้ำบริสุทธิ์ในปี สองพันสิบห้า บางคนเชื่อว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนในบริเวณนั้น เนื่องจากเป็นแหล่งน้ำโบราณที่ไม่มีใครแตะต้องมาเป็นเวลาหลายล้านปี มันอาจเหมือนมหาสมุทรที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งบนดวงจันทร์ อย่างยูโรปาและเอนเซลาดัส ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยทฤษฎีในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่เสนอว่ามีน้ำจืดซ่อนอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งในแอนตาร์กติก จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แผ่นดินไหวได้บ่งชี้ถึงทะเลสาบใต้ธารน้ำแข็ง และเมื่อถึงทศวรรษที่ เก้าสิบ ข้อมูลดาวเทียมก็ยืนยันการมีอยู่ของทะเลสาบวอสต็อก ทะเลสาบวอสต็อกไม่ได้อยู่คนเดียว ในปี สองพันห้า พวกเขาพบเกาะแห่งหนึ่งกลางทะเลสาบ จากนั้นทะเลสาบเล็กๆสองแห่งก็เข้ามาร่วมด้วย พวกเขาคาดว่าเครือข่ายของแม่น้ำใต้ธารน้ำแข็งอาจเชื่อมโยงกับทะเลสาบเหล่านี้ ห่างไกลจากแอนตาร์กติกา ในเวเนซุเอลา ฟ้าผ่าคาตาตัมโบจัดแสดงแสงเสียงอันน่าสยดสยอง ที่ทางแยกของแม่น้ำคาตาตัมโบและทะเลสาบมาราไคโบ ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าที่วุ่นวายนี้เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ คืนต่อปี เกิดขึ้นเป็นเวลา สิบ ชั่วโมงต่อวัน และสามารถผ่าได้ถึง สองร้อยแปดสิบ ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมง ความถี่ของปรากฏการณ์นี้เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลแบบปีต่อปี มันเคยหายไปในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมปี สองพันสิบ ทำให้เกิดความกังวลเล็กน้อยว่ามันจะหายไปอย่างถาวร เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ลมจากทิศตะวันออกเริ่มพัดมาอย่างรวดเร็ว ลมแรงนี้เรียกว่าลมระดับต่ำในตอนกลางคืน เหมือนที่คุณเห็นในเกรทเพลนของอเมริกาเหนือ ลมเหล่านี้นำความชื้นส่วนใหญ่มาจากทะเลแคริบเบียนและจากทะเลสาบ เมื่ออากาศชื้นนี้มาเจอกับสันเขาสูง ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเหนือภูเขา เนื่องจากมีลมที่พัดอย่างต่อเนื่อง จึงมีพายุฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นในตอนกลางคืน รูปแบบนี้จะเกิดขึ้นซ้ำ
Strait ไหม มันเป็นรูปแบบหนึ่งของคำว่า The Strait ที่ใช้ในยอร์กเชียร์และหมายถึงส่วนแคบๆของแม่น้ำวาร์ฟที่เล็กจนคุณสามารถกระโดดข้ามไปได้ แต่อย่าถูกหลอกด้วยขนาดของมัน ที่นี่เป็นหนึ่งในจุดที่อันตรายที่สุด แม้แต่การก้าวลงไปในน้ำก็อาจส่งผลร้ายแรงได้ ถ้าเทียบเรือของแม่น้ำมีกระแสน้ำที่ไหลแรง และเนื่องจาก The Strait นั้นแคบมาก ในบริเวณนั้นจึงมีกระแสน้ำแรงกว่า กระแสน้ำที่รุนแรงได้กัดเซาะหินปูนรอบๆ The Strait ซึ่งทำให้เกิดช่องว่างลึกกว่าส่วนอื่นๆของก้นแม่น้ำ และนี่คือความลับ กระแสน้ำยังทำให้ตลิ่งของ The Strait อ่อนตัวลงจากด้านล่างด้วย ดังนั้นพื้นที่คุณยืนอยู่เพื่อชมกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากอาจเป็นแค่ตลิ่งนิ่มๆ ที่อยู่บนกระแสน้ำที่รุนแรงเท่านั้น ตามการบันทึกไม่มีใครที่ตกลงไปในน้ำของ The Strait และหาทางออกจากมันได้ และที่แย่ที่สุดล่ะ คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่ากระแสน้ำที่ดูไม่มีอะไรนี้จะเป็นอันตรายได้ ดังนั้นนี่คือคำแนะนำสำหรับคุณ ให้ทำกิจกรรมทางน้ำในแหล่งน้ำที่มีความปลอดภัย ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ในแคลิฟอร์เนีย ทะเลสาบฮอสชูคือจุดที่คุณมองหา มันมีครบทุกอย่าง ทั้งหาดทราย เส้นทางเดินป่า และพื้นที่ปิกนิก แต่เดี๋ยวก่อน มันมีอะไรมากกว่าที่เห็นนะ ทะเลสาบแห่งนี้มีด้านมืดอยู่ นั่นคือซากต้นไม้ตายประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไร่ที่อยู่ล้อมรอบ และไม่ใช่แค่ต้นไม้เท่านั้นที่ถูกทะเลสาบแห่งนี้กลืนกิน แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากแมกมาร้อนออกมา ก๊าซรั่วไหลออกไปในอากาศ สร้างความเสียหายให้กับสิ่งมีชีวิตรอบๆทะเลสาบแห่งนี้ แม้แต่ตอนนี้ทะเลสาบฮอสชูก็ยังอันตรายเหมือนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวคือระดับของก๊าซพิษนี้จะเปลี่ยนแปลงอย่างไม่มีรูปแบบ ป้ายเตือนที่มีติดไว้ทุกที่จะทำให้การเดินป่าของคุณได้บรรยากาศแบบในหนังสยองขวัญ ที่เกาะคาไวในฮาวาย มีกลุ่มน้ำตกที่สวยงาม ซึ่งเคยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว มันชื่อน้ำตกคิปู ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่สำหรับว่ายน้ำและดำน้ำลึก ถ้าจะไปที่นี่ คุณต้องเดินไปตามเส้นทางลูกรัง จนในที่สุดคุณจะมาถึงจุดที่ชมวิวอันน่าทึ่งของน้ำตกสูง หก เมตร ที่ไหลลงสู่แอ่งน้ำใสด้านล่าง แต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมา พื้นที่นี้ถูกจำกัดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าชม คุณสงสัยแล้วล่ะสิ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายที่น้ำตกคิปู และการกระโดดลงมาจากยอดน้ำตกเป็นเหตุผลที่ชัดเจนมากที่สุด แต่ก็ยังมีเหตุลึกลับอีกมากมาย มีพยานเล่าว่ามีคนมาว่ายน้ำและเพลิดเพลินกับแอ่งน้ำใสที่อยู่ใต้น้ำตก แต่จู่ๆพวกเขาก็ถูกลากลงไปใต้น้ำ และไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับอุบัติเหตุเหล่านี้ ชาวบ้านเชื่อว่าโมโอ วิญญาณแห่งน้ำคือตัวการ เพราะมันไม่ชอบถูกรบกวนจากนักท่องเที่ยวที่ส่งเสียงดัง นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีของน้ำวนที่รุนแรงที่ก้นสระ ไม่ว่าในกรณีใด คู่มือสำหรับนักท่องเที่ยวจะไม่กล่าวถึงน้ำตกขี้ปูอีกต่อไป และการลักลอบเข้าไปก็มีโทษที่รุนแรง หลุมแสมสารที่ตั้งอยู่ในอ่าวไทย เป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับนักดำน้ำที่แสวงหาความตื่นเต้น แต่ก็เป็นจุดที่อันตรายที่สุดเช่นกัน ด้วยความลึก แปดสิบห้า เมตร นี่จึงเป็นจุดดำน้ำที่ลึกที่สุดในภูมิภาคนี้ แต่ความลึกไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่ควรหลีกเลี่ยง บริเวณนี้เป็นเขตขนส่งหลักสำหรับเรือบรรทุกน้ำมันขนาดยักษ์ กระแสน้ำแรงรอบหลุมทำให้การดำน้ำอันตรายยิ่งขึ้น และถ้ายังไม่พอหลุมแสมสารยังเป็นที่อยู่ของปลาสากที่มีความดุร้าย ซึ่งสามารถโจมตีนักดำน้ำที่ไม่ระวังตัวได้ง่ายๆ น้ำที่นี่ขุ่นมากจนแทบมองอะไรไม่เห็น ทำให้ยากที่จะมองเห็นสัตว์ทะเลที่ดุร้ายเหล่านี้ สรุปแล้วหลุมแสมสารเป็นจุดที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ก็อันตรายมาก ซึ่งควรมีแต่นักดำน้ำที่มีประสบการณ์และมีความกล้ามากๆเท่านั้น เราจะย้ายไปที่ชายหาดนิวสเมอร์นา จุดที่มีปลาฉลามโจมตีมากที่สุดในโลก ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในย่านโวลูเซียฟลอริดา คุณอาจต้องพิจารณาชายหาดแห่งนี้ใหม่ ผืนน้ำรอบๆชายหาดนิวสเมอร์นา มีปลาอยู่ชุกชุม ซึ่งจะดึงดูดฉลามจำนวนมาก ตามข้อเท็จจริง มีรายงานการโจมตีของฉลามมากมายในบริเวณนี้ จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการโจมตีของฉลามของโลก แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ยังเตือนว่าถ้าคุณไปว่ายน้ำที่นั่น คุณจะต้องได้ใกล้ชิดอย่างเป็นส่วนตัวกับปลาฉลามอย่างน้อยหนึ่งตัว นี่เรากำลังพูดถึงระยะห่างแค่สามเมตรนะ และคุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และที่แย่ไปกว่านั้น ฉลามหัวบาตร ซึ่งเป็นหนึ่งในฉลามที่อันตรายและก้าวร้าวที่สุด ถูกพบในน่านน้ำแห่งนี้ เกาะคาไวกลับมาอีกครั้งแล้ว ชายหาดบนชายฝั่งนาปาลี ที่เรียกว่าชายหาดฮานากาไพอาจดูสวยเหมือนสวรรค์บนดิน แต่อย่าหลงกลมัน คุณต้องเดินป่าไปตามเส้นทางสูงชันระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร เพื่อไปที่นั่น ชายหาดอันห่างไกลนี้ไม่มี lifeguard ดังนั้นถ้าคุณตัดสินใจลงไปเล่นน้ำ คุณก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง สิ่งที่เป็นอันตรายที่สุดคือกระแสน้ำที่รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ และมีอยู่เกือบตลอดเวลา เพราะไม่มีแนวปะการังป้องกันชายฝั่ง และถ้ามีคนติดอยู่ในนั้น จะไม่มีที่ปลอดภัยสำหรับการว่ายน้ำไกลหลายกิโลเมตร ชายหาดที่ปลอดภัยที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปเกือบ สิบ กิโลเมตร เชื่อผมเถอะ ชายหาดแห่งนี้ไม่มีความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้น ผมขอแนะนำให้คุณอยู่ห่างจากน้ำให้มากที่สุด ถ้าบังเอิญคุณไปโผล่ที่นี่ ผมขอเล่าเกี่ยวกับสถานที่ที่ดูเหมือนในหนังสยองขวัญ เรากำลังพูดถึงเบิร์กเลพิตซึ่งเป็นทะเลสาบเทียมที่ตั้งอยู่ในเมืองบูธรัฐมอนทานา สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับสถานที่นี้คือ มันมีสีแดงเลือดนกที่น่าขนลุก ซึ่งเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่ามันไม่ดี คุณอาจจะอยากลงไปเล่น แต่นั่นจะเป็นความผิดพลาดอย่างแรง อย่าแม้แต่จะแตะมัน น้ำนี้เป็นอันตรายมาก เนื่องจากมีโลหะหนักอยู่ในน้ำ เช่นแคดเมียม สารหนู สังกะสี ตะกั่ว และทองแดง พวกมันมาจากโขดหินที่อยู่ล้อมรอบทะเลสาบ และทำให้น้ำมีสภาพความกรดสูง จริงๆ แล้วที่นี่เคยเป็นเหมืองทองแดงแบบเปิด น้ำจึงมีสีนี้
ลองนึกภาพเมืองร้าง อาคารร้างที่ปกคลุมไปด้วยกราฟฟิตี้ ซากรถขึ้นสนิม รอยแตกบนถนน และตอนนี้ก็เพิ่มควันดำหนาทึบที่มาจากใต้ดิน และพื้นดินเองก็ร้อนเมื่อสัมผัส คุณกำลังเข้าสู่เซนทราเลียเพนซิลเวเนีย เซนทราเลียเคยเป็นสถานที่ที่มีชีวิตชีวาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย จนถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหมืองถ่านหินที่อุดมสมบูรณ์ดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้ทำงานและอาศัยอยู่ที่นั่น แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เหมืองแห่งหนึ่งเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ ซึ่งเริ่มลุกลามใต้ดิน ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงที่เผาไหม้อย่างช้าๆ เพราะงั้น ประชาชนจึงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขต่อไปเกือบอีก ยี่สิบ ปี จนไฟเริ่มเผาเมือง หนึ่งในอุบัติเหตุที่เลวร้ายที่สุดก็คือ เมื่อจู่ๆหลุมยุบขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นที่สวนหลังบ้านในเซนทราเลีย โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่หลังจากนั้นผู้คนก็เริ่มย้ายออกจากที่นั่น ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา เกือบทุกคนก็ย้ายออก แม้ว่าจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ตาม ในปี สองพันยี่สิบ ยังมีคนห้าคนอาศัยอยู่ที่นั่น แต่นอกเหนือจากนั้น เซนทราเลียก็เป็นเมืองร้างและอาคารร้างที่พังทลาย และถนนที่มีรอยแตกก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดของสถานที่แห่งนี้ก็คือ ควันที่พัดมาจากใต้ดินผ่านรอยแตก ไฟด้านล่างยังคงโหมกระหน่ำทำให้พื้นผิวร้อนขึ้นและค่อยๆทำลายซากเมืองที่เหลือ อันที่จริง ที่นี่เป็นแรงบันดาลใจให้เมืองสมมุติอันโด่งดังใน Silent Hill คาดว่าเปลวไฟนี้จะยังคงอยู่ต่อไปอีก สองร้อยห้าสิบ ปี และเมื่อถึงเวลานั้นจะไม่มีอะไรเหลือนอกจากพื้นที่รกร้างไม่เกรียม ถ้าคุณกลัวแมลง สถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นฝันร้ายที่สุดของคุณ ถ้ำโกมันตงในมาเลเซียอาจจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่งดงามที่สุดในโลก ถ้าไม่ใช่เพราะสัตว์ที่อาศัยอยู่ที่นั่น ก่อนอื่นก็มีค้างคาว พวกมันมีมากกว่า สองล้านตัวอาศัยอยู่ในถ้ำอันกว้างใหญ่ พวกมันตกใจกลัวง่าย แต่ผมเดาว่าคุณคงไม่อยากทำให้มันตกใจกลัวแน่ ปีกนับล้านที่บินเข้าใส่คุณด้วยความตื่นตระหนกไม่ใช่เรื่องเล็กๆแน่ ข้อสอง มันมีแมลงสาบ และในขณะที่พอจะประมาณจำนวนค้างคาวได้ แต่มีแมลงสาบเกาะเป็นฝูงตามพื้นและผนังถ้ำอยู่นับไม่ถ้วน มีพวกมันอยู่มากมาย จนทุกย่างก้าวของคุณจะต้องเจอกับพวกมันเป็นสิบตัวเลยล่ะ และสุดท้าย ถ้าคุณทนไม่กรีดร้องเพราะแมลงสาบ หรือทำให้ปลูกฝูงค้างคาวตื่นแล้วก็ คุณอาจจะได้รับรางวัลเป็นผู้อยู่อาศัยที่แสนวิเศษในถ้ำนี้ ได้แก่งู แมงป่อง และตะขาบยักษ์มีพิษ มีเสน่ห์สุดๆเลย ถึงอย่างนั้น ถ้ำแห่งนี้ก็ยังเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชม และมีผู้คนจำนวนมากมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ ในที่ห่างไกล ในดินแดนรกร้างว่างเปล่าของทะเลทรายคาราคัมในเอเชียกลาง มีรูขนาดใหญ่บนพื้นดินที่เผาไหม้มาตลอด มันเรียกว่าปล่องแก๊สดาวาซา มันเป็นหลุมจริงที่กว้างและลึก ซึ่งลุกโชนมานานกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว ชาวบ้านเรียกมันว่าประตูสู่ยมโลก และทัศนียภาพที่นี่ก็ช่างน่ากลัวสุดๆเลย ไม่มีทางที่จะดับไฟได้ และนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหลุมจะยังคงลุกไหม้ไปอีกนานหลายศตวรรษ หลุมนี้ปรากฏขึ้นมาให้เห็นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อกลุ่มวิศวกรสำรวจพื้นที่และคิดว่าพวกเขาจะเจอแหล่งน้ำมัน แต่มันกลับกลายเป็นหลุมแก๊สธรรมชาติ และเมื่อแท่นขุดเจาะเริ่มทำงานในสถานที่นี้ พื้นดินก็ถล่มลง วิศวกรกลัวว่าแก๊สพิษอาจจะทำให้เมืองใกล้เคียงตกอยู่ในอันตราย พวกเขาจึงคิดว่าเป็นการดีที่สุดที่จะจุดไฟ และปล่อยให้มันเผาไหม้หมดไปภายในไม่กี่สัปดาห์ แต่ก็อย่างที่เห็น ไฟยังแรงอยู่ หลุมนี้ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่มันก็ยังคงมีอันตรายอยู่บ้าง เพราะงั้นจึงมีความพยายามในการดับประตูสู่ยมโลกแห่งนี้ให้ได้ ลองนึกภาพการเห็นงูพิษร้ายแรงที่เท้าของคุณสิ น่ากลัวพอตัวแล้วสินะ และตอนนี้เพิ่มประสบการณ์นั้นเข้าไปอีกหลายพันเท่า ไม่ว่าคุณจะพยายามวิ่งไปที่ไหน ก็มีงูเหมือนกันอยู่ไปทั่ว มันคือเกาะงู และชื่อนี้ก็อธิบายได้ดีมาก เกาะนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งบราซิล และเป็นที่อยู่ของงูพิษโกลเด้นแลนเฮดหลายพันตัว เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีก่อน ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นและแยกเกาะออกจากแผ่นดินใหญ่ มีงูโกลเด้นแลนเฮดจำนวนมากติดอยู่ที่เกาะนี้ พี่น้องในแผ่นดินใหญ่ของพวกมันก็มีพิษเช่นกัน แต่ไม่มากเท่า งูพันธุ์โกลเด้นแลนเฮดต้องวิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอด และใช่เลย พวกมันก็วิวัฒนาการจริงๆ เนื่องจากไม่มีสัตว์บกจำนวนมากให้งูออกล่า พวกมันจึงปรับตัวให้ล่านกแทน และเพื่อให้พิษของพวกมันได้ผล พิษต้องออกฤทธิ์ทันที งูแลนเฮดสีทองจึงพัฒนาพิษที่มีพลังมากกว่าพันธุ์ปกติถึงห้าเท่า สิ่งนี้ช่วยให้งูขยายเผ่าพันธุ์ และตอนนี้มีงูพิษ หนึ่งถึงห้า ตัวต่อตารางเมตรของเกาะ ที่นี่ถือว่าอันตรายมากจนบราซิลต้องสั่งห้ามเข้า ทำอย่างกับว่ามีคนต้องการไปที่นั่นนั่นแหละ คุณหลงทางอยู่ในป่าตอนกลางคืน จู่ๆ คุณก็สะดุดกับร่างมนุษย์ คุณโล่งใจและแตะไหล่เขาเพื่อถามทาง แต่มันแข็งเหมือนก้อนหินและปกคลุมไปด้วยตะไคร่น้ำ จากนั้นคุณก็มองหน้าของคนคนนั้นและอ้าปากหวอด้วยความสยดสยอง มันไม่ใช่มนุษย์แน่ๆ คำแนะนำของผมก็คือ อย่าเดินไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของฟินแลนด์ในตอนกลางคืนถ้าคุณไม่ต้องการประสบการณ์ที่น่าตกใจ เพราะที่นี่เป็นที่ที่ประติมากรชาวฟินแลนด์ผู้โด่งดังได้สร้างสวนประติมากรรมอันน่าขนลุกในสวนหลังบ้านของเขาเอง นิทรรศการหลักของสวนประกอบไปด้วยหุ่นมนุษย์ สองร้อย ตัวทำท่าโยคะต่างๆ แต่เมื่อคุณเดินไปรอบๆ คุณอาจจะเจองานที่ดูน่ากลัวมากขึ้น เช่น ร่างสวมผ้าคลุมที่มีแขนเหยียดไปข้างหน้าและมีช่องว่างสีดำลึกเป็นดวงตา สิ่งที่เพิ่มความน่าขนลุกก็คือ ฟันของมนุษย์จริงๆในปากของรูปปั้นบางตัว สวนถูกสร้างขึ้นเพราะประติมากรเป็นคนสันโดษ และไม่ต้องการออกจากบ้าน เมื่อเขาถูกขอยืมงานประติมากรรมบางส่วนของเขาไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ เขาก็จะบอกว่าเขาจำเป็นจะต้องถามพวกมันว่าอยากไปไหม แต่ดูเหมือนว่าพวกมันไม่เคยตอบตกลงอะนะ แค่รูปปั้นที่น่าขนลุกนั้นก็หลอนพอแล้ว แต่ถ้าเป็นตุ๊กตาที่น่าขนลุกล่ะ ถ้าคุณได้ไปที่ญี่ปุ่นและอยากจะลองขนหัวลุกดูแล้วก็ อย่าลืมแวะไปที่นาโกโร